สว่านไร้สาย HYUNDAI HD-691H ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง มีอะไรอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ผมอยากที่จะหานะครับผมสว่านเนี่ยเพื่อมาใช้งานในบ้านนะครับผมเป็นงานซ่อมทั่วๆไปนะครับ ก็เลยได้เจ้าตัว HYUNDAI HD-691H ตรงนี้นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมลังเลมากเลยนะครับผมระหว่างเจ้าตัวสว่านมีสายกับสว่านไร้สาย เพราะว่าเจ้าตัวถ้าเทียบกันเรื่องของราคาแล้วเนี่ยเจ้าตัวสว่านมีสายเนี่ยในราคาที่เทียบเท่ากับสว่านไร้สายเนี่ยเขาจะมีความแรงที่ค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับ แต่ในความคิดของตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมองว่าเฮ้ยในเมื่อเราจะใช้งานบ้านทั่วๆไปเราไม่ได้เป็นช่างอะไรเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเอาสว่านไร้สายมานะทีนี้ เหตุผลอะไรบ้างที่ผมเลือกเจ้าตัว HYUNDAI ตัวนี้นะครับผม1ก็คือเรื่องของราคาก่อนเลยครับ2ก็คือ มันมีกล่องครับผมนะคือยี่ห้ออื่นเนี่ยที่ราคาประมาณเนี้ยพอๆกันนะครับเขาจะไม่มีชุดกล่องมาให้ถ้าไม่รวมแบรนด์ของทางจีนนะครับทีนี้เจ้าตัว HD691H ตรงนี้นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะกล่องกัน สำหรับตอนแรกที่ซื้อมานะครับผมคือเขาจะซีลเจ้าตัวพลาสติกเอาไว้หมดนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาแกะออกนะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องส่งใบประกันให้ทางเขานะครับผมก็ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น HD691H นะครับผมซึ่งด้านหน้ากล่องก็เขียนไว้เลยนะครับว่ารับประกัน1ปีนะบางรุ่นเนี่ยที่เป็นไร้สายเนี่ยอาจจะรับประกันแค่6เดือนนะครับหน้ากล่องเขาเขียนไว้ว่าเป็น รุ่นที่มีโวลเตจอยู่ที่12โวลต์นะครับก็คือมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่12โวลต์นะมี no load speed นะครับผมแล้วก็มีรอบในการหมุนเนี่ยอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 1,250 นะครับส่วนรอบต่ำเนี่ยก็คืออยู่ที่350 Max Torque นะครับก็คือแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่15 นาโนเมตรส่วนแบตเตอรี่นะครับก็คืออยู่ที่ 1.5 แอมป์ฮาวก็หน้ากล่องตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองแกะกันดูบ้างนะครับว่าเขามีอะไรกันให้นะ คือต้องบอกว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความ สวยงามนะครับผมตั้งแต่หุ้มพลาสติกมานะครับแล้วก็มีเจ้าตัวกล่องกระดาษเนี่ยหุ้มมาให้นะครับแถมนะครับผมอันนี้เนี่ยที่ผม ชอบมากที่สุดก็คือเขามีกล่องเก็บมาให้แบบเรียบร้อยนะครับมีตาโลโก้ที่ปั๊มว่า HYUNDAI มานะครับ แล้วตัวพลาสติกที่เป็นอยู่หุ้มอยู่ด้านนอกเนี่ยสัมผัสของเขาเนี่ยก็คือสัมผัสคล้ายๆสัมผัสของเขาเนี่ยก็คือสัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าวัสดุข้างนอกเนี่ยดีมากนะฮะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับผมว่าเขามีอะไรให้มาในกล่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวสว่าน HYUNDAI ตัวนี้ตัวล็อกนะครับผมก็ เปิดให้ถูกด้านนะครับผมก็คือจะเอาตัวล็อกเนี่ยงัดขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปงัดตัวล็อกลงเนี่ย เจ้าตัวสว่านเนี่ยมันจะตกลงมาด้านที่ไม่ถูกต้องครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะสว่านเนี่ยจะถูกล็อกอยู่ในด้านที่ถูกต้องเปิดมานะครับผมแน่นอนครับมีใบรับประกันมาให้1ใบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมซื้อจากร้านเนี่ยเขาฉีกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับส่งทางบริษัทนะส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ทางเรามีคู่มือมาให้1เล่ม ซึ่งคู่มือเนี่ยมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับผมนะเปิดมานะครับผมจะเจอแบตเตอรี่ลืมบอกไปนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาถึง2ก้อนนะครับด้วยราคาเท่านี้เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆแล้วก็มีเจ้าตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับแต่ว่าไม่มีแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสามารถที่จะเสียบกับอะแดปเตอร์เนี่ยชาร์จได้เลยนะครับไม่ต้องต่อกับเจ้าตัวสว่านก็สามารถที่จะชาร์จได้แบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ฮาวพระเอกของเราครับก็คือเจ้าตัวสว่านนั่นเองแถมนะครับในกล่องเนี่ยยังมีเจ้าตัวหัวสำหรับไขสกรูมาให้อีกนะครับก็คือเป็นหัวแฉกนะครับผมแล้วก็แบนมาดูเจ้าตัวรูปลักษณ์ของสว่านกันคือต้องบอกว่าสว่านไร้สายเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่จับค่อนข้างกระทับมือสว่านไร้สายเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็คือไร้สายไม่มีสายไฟเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาแถมเจ้าตัวสายไว้สำหรับห้อยนะครับผมไว้สำหรับ ใช้งานก็คือห้อยไว้ที่ข้อมือนะครับผมอย่างนี้เผื่อเวลาที่เราทำตกนะครับมันก็จะอยู่ในข้อมือของเราอย่างนี้นะครับไม่ได้หลุดไปไหนทีนี้เจ้าตัวสว่านตัวนี้เนี่ยมีโหมดฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราก็มาเช็คแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับผมก็คือแบตเตอรี่เนี่ยวิธีถอดเข้าถอดออกนะครับ ใช้วิธีการกดแล้วก็สไลด์ไปด้านหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะใส่นะครับผมก็คือสไลด์กลับจากด้านหน้าลงมาด้านหลังปุ๊บจนได้ยินเสียงคลิกนะครับอันนี้ก็คือแบตเตอรี่พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองครับก็สว่านตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้3โหมดนะครับก็คือโหมดขันสกรูนะครับผมโหมดเจาะนะครับแล้วก็โหมดกระแทกครับสามารถที่เจาะปูนได้นะครับมีทั้งหมด3โหมดครับแถมนะครับปรับ แรงบิดเนี่ยได้ถึง 18 ระดับนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะแถมปรับ speed นะครับตัวด้านบนเนี่ยจะมีตัวปรับ speed อยู่นะครับเป็น low speed กับ high speed นะครับส่วนที่ด้ามจับนะครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับว่าจะเป็นหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับผมถ้าเกิดว่าปุ่มเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับก็คือมันจะล็อกนะครับเราไม่สามารถที่จะกดและใช้งานได้นะครับถ้าปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มที่อยู่ด้านผมมองว่าอันเนี้ยคือด้านซ้ายของสว่านนะถ้าเกิดคุณกดไปนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นการบังคับให้สว่านเนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนปุ่มตรงนี้นะกดทางด้านขวานะครับผมก็คือปุ่มตรงนี้ทางด้านขวาของสว่านอย่างนี้นะครับผม ตัวสว่านเนี่ยก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขามีสถานะแสดงสถานะของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเช็คก่อนได้นะครับผมว่าสถานะแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่เขาก็จะมีเสียงอย่างนี้ออกมาด้วยนะครับก็จะมีเสียงปี๊ดอย่างเงี้ยออกมาด้วยนะครับว่าเขามีแบตเตอรี่อยู่นะส่วนหนึ่งนะครับผมเขาจะมีไฟ LED เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ เวลาที่ทำงานเนี่ยคุณก็เวลาทำงานในที่มืดๆเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับตรงนี้แล้วก็ หัวดอกสว่านนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นหัวแบบจับเร็วนะครับผมก็คือคุณสามารถที่จะบิดเพื่อล็อกดอกนะครับแล้วก็ไขออกเพื่อดอกออกนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีเจ้าตัวจำปาในการไขอีกต่อไปนะครับผมสำหรับสว่านนะครับผมในยุคใหม่ๆนะแต่ก่อนเนี่ยที่เคยใช้ก็คือยังจะต้องมีเจ้าตัวจำปาในการไขอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่จำปาเนี่ยอาจจะหายหรือว่าหาไม่เจออยู่ตลอดนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จะไม่มีแล้วก็ข้อสังเกตนะครับผมเจ้าตัวระหว่างแป้นด้านหน้าเนี่ยกับเจ้าตัวชุดด้านหน้าเนี่ยนะครับผม ถ้าคุณเปิดโหมดขันสกรูนะครับกับโหมดเจาะเนี่ยมันจะล็อกแน่นติดตรงนี้นะครับผมก็คือไม่มีการเคลื่อนไหวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ไปใช้โหมดเจาะนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะ เคลื่อนไหวได้นะครับก็คือเขาเปรียบเสมือนการที่เราเนี่ยใช้ สิ่วนะครับผมหรือว่าใช้อะไรเนี่ยในการเจาะนั่นเองนะ ตรงนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง3แบบนะครับอย่างที่บอกสำหรับสมรรถนะในการเจาะนะครับที่เขาเขียนไว้นะครับก็คือสามารถที่จะเจาะไม้เนี่ยได้อยู่ที่16มิลนะครับผมเจาะโลหะได้อยู่ที่8มิลนะก็สามารถที่จะเจาะปูนได้อยู่ที่6มิลนะฮะก็สำหรับสเปคตัวนี้นะครับเขาบอกว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่แค่ 1.07 กิโลนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น น้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูแล้วกันก็ ทดลองชั่งมาแล้วนะครับผมก็คือ 1.07 กิโลเนี่ยเป็นน้ำหนักที่รวมแบตเตอรี่1ก้อนแล้วนะครับผมอันนี้แล้วก็สเปคอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตัวหัวสว่านของเขานะครับสามารถที่จะจับดอกนะครับได้สูงสุดเนี่ย10มิลลิเมตรหรือว่า3/8 นิ้วนั่นเองครับ ก็ ต้องบอกว่าถือว่าครบครันนะครับผมเพราะว่ามีทั้งหมดเนี่ย3โหมดมีขันสกรูนะครับผมมีโหมดเจาะแล้วก็มีโหมดกระแทกนะครับคือต้องบอกว่าครบครันเลยเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว HYUNDAI HD 691H ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มาก็เพราะว่า มันมีกล่องในการเก็บนั่นเองครับคือต้องบอกว่ากล่องเก็บของเขาเนี่ยเขาบากไว้ วางเจ้าตัวชุดอุปกรณ์ได้แบบลงล็อกพอดีอย่างที่บอกนะครับเจ้าตัวการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็คืออะแดปเตอร์เนี่ยเขาสามารถที่จะเสียบตรงกับเจ้าตัว ชาร์จได้เลยนะครับเราสามารถที่จะชาร์จแบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบกับเจ้าตัวสว่านก็สามารถที่จะชาร์จได้ครับก็โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ